สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้แอดก็มีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับวอลเลย์บอลนะครับวันนี้คลิปนี้มีกิจกรรมดีๆจาก World Cup 2022 ครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่ต้อนรับบอลโลก Super Gamble มีการแจก iPhone 14 Pro Max ถึง 20 รางวัลเริ่มกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 21 พฤศจิกายนนี้ถึงวันที่ 18 ธันวาคมนี้ใครมั่นใจว่าเจ๋งจริงเก่งจริงก็เข้าไปลุ้นเข้าไปลองกันได้นะครับหากสนใจกิจกรรมก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับที่ LINE @World Cup 2022 ซึ่งก็เป็นลีกของตุรกีนะครับที่ล่าสุดเนี่ยต้นสังกัดของชัชชุอรกับอัจฉราพรมีคิวลงแข่งขันครับวันนี้ก็เป็นซาริเยครับต้องพบกับ PTT โดยก่อนเกมเนี่ยซาริเยยังไม่ชนะใครเลยครับชนะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นและอันดับในตารางก็อยู่รองบ๊วยของลีกครับสำหรับซาริเย ซึ่งเกมนี้เนี่ยต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้นโดยเกมนี้ก็ต้องบอกว่าหืดจัดเหมือนกันครับในการพบกับ PTT เพราะว่า PTT เองก็ไม่ได้หมูเลยซึ่งเกมนี้เนี่ยเซตแรกเป็นของ PTT ครับที่เอาชนะทางฝั่งของซาริเยไป 25-21 ส่วนเซตที่ 2 ก็เป็นฝั่งซาริเยครับที่ตามเอาคืนโดยทำแต้มเอาชนะไป 25-14 และเซตที่ 3 ก็เป็นฝั่งของ PTT ครับที่มาตามเอาคืนอีกโดยเซตที่ 3 เนี่ยสกอร์ขาดเป็น 10 แต้มนะครับ PTT เอาชนะไป 25-11 และเซตที่ 4 ครับเป็นเซตที่ดราม่าซึ่งก็น่าจะเป็นเซตสุดท้ายโดยเซตนี้เนี่ย PTT นำเกือบ 10 แต้มนะครับเซตนี้แต่ว่าช่วงท้ายเซตเป็นซาริเยที่แซงชนะได้โดยการทำแต้ม 25-22 ครับและเซตสุดท้ายซาริเยก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับโมเมนตัมกลับมาและก็สามารถทำแต้มเอาชนะไป 15-12 ซึ่งนั่นก็ส่งผลให้ซาริเยเองเก็บแต้มและก็เก็บชัยชนะเป็นนัดที่ 2 ของเกมลีกโดยก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมและก็ดราม่าสุดๆครับเกมนี้และที่เซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นครับก็คือเกมนี้บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีของเราทำแต้ม top score ด้วยครับทำไป 21 แต้มมากกว่าทางฝั่งคิมเบอรี่ที่เป็นเบอร์ 1 ในการทำแต้มให้กับซาริเยนะครับโดยชัชชุอรเนี่ยทำไป 21 แต้มส่วนฝั่งของอัจฉราพรทำไป 6 แต้มครับเกมนี้ถึงแม้ว่าจะทำแต้มไม่เยอะแต่ว่าก็มีส่วนร่วมกับเกมมากเลยสำหรับอัจฉราพรและอีกคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็เป็นชัชชุอรเนี่ยแหละครับมีส่วนร่วมกับเกมมากจริงๆครับเกมนี้เนี่ยทุบแต่ละทีตบแต่ละทีเนี่ยไม่ยั้งและก็เด็ดขาดซึ่งก็เรียกได้ว่าเล่นดีสุดๆเลยครับสำหรับชัชชุอรโมกศรีเป็นผู้เล่น top score ของเกมนี้ด้วยโดยชัชชุอรเนี่ยมีอัตราการโจมตีสำเร็จถึง 51% นะครับถือว่ายอดเยี่ยมมากและก็มีอัตราการรับบอลถึง 43% เรียกได้ว่ายอดเยี่ยมและก็ perfect ครับเกมนี้สำหรับชัชชุอรโมกศรีทำแต้มได้เยอะและก็ช่วยทีมไว้ได้เยอะซึ่งก็ส่งผลให้ซาริเยเนี่ยมีเพิ่มเป็น 6 แต้มครับอยู่อันดับที่ 9 ซาริเยตอนนี้ก็ได้ชัยชนะสักทีนะครับหลังจากที่ไม่ชนะไกลมานาน โดยสื่อของตุรกีเนี่ยก็ออกมายกย่องชัชชุอรครับว่าเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและก็สามารถพาทีมชนะได้ในนัดนี้สื่อของตุรกีก็ยกเครดิตให้กับชัชชุอรเลยครับเกมนี้เป็นผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดในทีมเรียกได้ว่าทุบจุกๆปังๆกันเลยทีเดียวซึ่งถ้าใครได้ดูในเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าผู้บรรยายเรียกชื่อชัชชุอรเยอะมากครับอาจจะเป็นเพราะว่าเขาทำแต้มได้เยอะแต่ว่าผู้บรรยายเนี่ยก็ชื่นชมนะครับว่าเป็นผู้เล่นที่ตีบอลได้ดีแล้วก็ทำแต้มกับสไลเยอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมเกมนี้ต้องบอกว่าปังจริงๆครับซึ่งแอดก็มีไฮไลท์ของชัชชุอรในเกมนี้ด้วยครับเรียกได้ว่า ทุบแต่ละทีตบแต่ละทีเนี่ยเด็ดขาดเอามากๆครับถ้าใครยังไม่ได้ดูก็รอดูกันได้ในท้ายคลิปนี้ครับ มาเริ่มกันที่จังหวะแรกครับจังหวะนี้เป็นฝั่งของชัชชุอร3 เมตรครับ โหดมากๆครับจังหวะนี้ เรียกได้ว่าทุบแต่ละที่เนี่ย ไม่เหลือครับสำหรับชัชชุอร แล้วก็มาดูอีกหนึ่งจังหวะครับรับเองแล้วขึ้นตีเองครับ3 เมตรอีกแล้ว โอ้โหชัชชุอรเนี่ยเกมนี้ตี3 เมตรได้ดีครับ เรียกได้ว่าเพื่อนเนี่ยไว้ใจมากๆแล้วดูอีกหนึ่งจังหวะถอยแล้วใส่สุดขีด ไม่เหลือครับจังหวะนี้ดูครับโค้ช ปฏิกิริยาเนี่ยดีใจมากๆยอมรับจริงๆครับวันนี้เล่นดีแล้ว3 เมตรอีกครั้งหนึ่งครับไม่เหลือโอ้โหดูปฏิกิริยาโค้ชสิครับ สะใจครับเพราะว่ากว่าจะได้แต้มเนี่ยก็หืดจัดเหมือนกัน เพราะว่าแต่ละเซตก็แต้มขาดครับ ถ้าฝั่งไหนชนะอีกฝั่งเนี่ยจะได้แต้มน้อยมากเนี่ยดูชัชชุอรตีครับ โอ้โหยอดเยี่ยมครับจังหวะนี้ แล้วมาดูอีกหนึ่งจังหวะ PTT ตีมาก็ติด แล้วเป็นฝั่งของชัชชุอรโอ้โห พุ่งรับไม่ทันครับจังหวะนี้ตีแรงมากครับชัชชุอรโมกศรี ยอดเยี่ยมครับ แล้วมาดูอีกหนึ่งจังหวะชัชชุอรรอแล้วใส่โอ้โห ไม่เหลือครับบอลแฉลบออก ยอดเยี่ยมครับ แล้วดูอีกหนึ่งจังหวะครับจังหวะนี้ชัชชุอรรับเองรับเองแล้วขึ้นตีเองโอ้โห แม่ถึงกับต้องกระดอนกระเด็นกันเลยครับจังหวะนี้ โอ้โหชัชชุอรโมกศรี แล้วอีกหนึ่งจังหวะแม่จังหวะนี้ โอ้โหไม่รู้จะพูดอะไรครับตีคมจริงครับ ถ้าเป็นภาษาฟุตบอลก็คมกริบเลยครับวันนี้ ชัชชุอร แล้วดูอีกหนึ่งจังหวะยังรับได้ครับ เนี่ย PTT ก็โต้ แล้วชัชชุอรอีกครั้งหนึ่งไม่เหลือครับจังหวะนี้ แม่ให้ตบถึง2ครั้งก็ไม่พลาดสิครับ แบบนี้ชัชชุอรชอบครับ แล้วมาดูอีกหนึ่งจังหวะครับจังหวะนี้เป็นฝั่งของชัชชุอรโอ้โห ได้แต่มองครับ ขาตายกันเลยทีเดียวครับจังหวะนี้ ชัชชุอรโมกศรีครับ ผู้เล่นสาวไทยที่เป็นขวัญใจผู้บรรยายครับ ตีดีมากครับ ยังรับได้ รับได้ใช่ไหมโอ้โหอีกครั้งหนึ่งก็ไม่เหลือสิครับ อย่าให้ตีซ้ำ2ครั้งครับต้องบอกแบบนี้ ตีดีมากครับชัชชุอร แล้วดูอีกหนึ่งจังหวะหยอดนิ่มๆโอ้โหเรียบร้อยจังหวะนี้ ไม่เหลือครับ แล้วดู3 เมตรบ้างโอ้โห ยอดเยี่ยมครับชัชชุอรโมกศรี แล้วจังหวะสุดท้ายครับจังหวะนี้ที่เป็นแต้มของซาเยอร์ให้ทีมชนะได้ดูครับ ดีใจกันแบบสุดขีดครับทั้งเพื่อนร่วมทีมแล้วก็โค้ช คือซาริเยเนี่ยมาชนะมา6นัดติดแล้วนะครับต้องบอกว่าเกมนี้ปลดล็อกทุกอย่างที่สามารถเอาชนะ PTT ได้ เพราะว่าทั้งตามก่อนถึง10แต้มและก็สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมครับสำหรับซาริเยทำแต้มได้ขนาดนี้วันนี้ก็น่าจะฝันหวานกันเลยนะครับทั้งแฟนวอลเลย์บอลและก็ผู้เล่นของซาริเยเองที่สามารถเก็บชัยชนะได้ส่วนนัดต่อไปครับซาริเยจะต้องพบกับของแข็งครับพบกับทีมกาลาซาตารายที่เป็นอีกหนึ่งทีมที่ลุ้นแชมป์เลยก็ว่าได้เจอแต่ละทีมเนี่ยหนักๆทั้งนั้นครับซาริเยต้องมาดูกันครับว่าจะชนะได้หรือเปล่าที่แน่ๆขอสักเซตหรือว่า2เซตก็น่าจะดีนะครับถ้าหวังจะชนะกาลาซาตารายเนี่ยแอดคิดว่าน่าจะยากหน่อยโดยจะแข่งขันกันในวันที่3เดือนหน้าครับเดือนธันวาคมเดือนนี้ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับซาริเยเองเก็บชัยชนะได้2นัดต้องมารอดูกันในเดือนธันวาคมครับว่าจะเป็นยังไงแอดก็ลุ้นให้ซาริเยชนะนะและก็มีอันดับที่ดีกว่านี้ครับทางที่ผู้เล่นก็ถือว่ายอดเยี่ยมโดยเฉพาะทางฝั่งของชัชชุอรเองที่ตอนนี้สถิติการทำแต้มของเจ้าตัวเนี่ยทะลุ100แต้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยตอนนี้ชัชชุอรทำไป103แต้มครับแข่งไป8นัดทำไป103แต้มถือว่ายังยอดเยี่ยมนะครับ พิมพิชญาเนี่ยแข่งไป9นัดทำไป190แต้มอันนั้นเป็นลีกของญี่ปุ่นส่วนนี้เป็นลีกตุรกีทำไป100กว่าแต้มเนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับผ่านไป8นัดซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็อยู่อันดับที่15ของลีกครับเรียกได้ว่าก็ยังติดท็อปใน20อยู่ก็ถือว่ายังยอดเยี่ยมสำหรับชัชชุอรส่วนการทำแต้มเยอะที่สุดต่อเซตเนี่ยชัชชุอรอยู่อันดับที่17ครับทำไป103แต้มทั้งหมด27เซตคิดเฉลี่ยก็ 3.81 แต้มต่อเซตครับสำหรับชัชชุอรโมกศรีก็ถือว่าอยู่อันดับที่ไม่แย่ครับอยู่อันดับที่17ของลีกซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นหน้าเป็นตาให้กับทีมชาติไทยของเรานะครับสำหรับชัชชุอรโมกศรีและก็อัจฉราพรเองก็ไม่ได้เล่นแย่ครับเกมนี้เล่นดีด้วยซ้ำและก็ช่วยทีมไว้ได้มากมีส่วนกับเกมมากถือว่าเป็นเรื่องดีของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยครับแอดก็ลุ้นกันมันเลยทีเดียวนัดนี้ก็ทำเอาแฟนตุรกีเนี่ยตาค้างกันเป็นแถบครับสื่อหลายสื่อออกมายกย่องชัชชุอรว่าเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและก็พาทีมชนะได้ซึ่งก็ต้องรอดูกันนัดต่อไปนะครับแอดก็จะติดตามผลและก็ติดตามข่าวสารมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามกันได้เลยเอาละครับส่วนคลิปนี้ครับแอดก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตข่าวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับอย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกับ World Cup 2022 กันนะครับตอนนี้เขามีแจก iPhone 14 Pro Max ถึง 20 รางวัลเข้าไปร่วมสนุกกันได้เลยครับที่ LINE @World Cup 2022